มารีวิวเตี๋ยวไก่มะระ <laughs> ก่อนจะกินก็ต้องรีวิวก่อนเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้คืออะไรเอ่ย 40 บาท ผักนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นพวกผักแอมนะมะระอยู่ในถุงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ นี่ก็คือ ในถุงนี้ก็คือน้ำส้ม <laughs> กว่าจะได้กินก็ต้องรีวิวก่อนทุกครั้งใช่ไหม กว่าจะได้กินต้องรีวิวก่อนทุกครั้งใช่ไหม ใส่ชวดไปเลย นี่ ใส่น้ำไปก่อนเลยอันดับแรก เดี๋ยวมะระไก่ มีไก่มาให้เปล่า เขามีไก่มาให้เปล่า <laughs> มี3อย่างนะวันนี้เมื่อวานนี้ผ่านมาแล้วเนาะ คนเรามันมี3อย่าง แล้วก็วันนี้ก็ทำให้ดีที่สุดไงวันนี้กำลังใช้ชีวิตอยู่ at the moment at the moment <laughs> นี่มีไก่ด้วยเอาใส่ไป ใส่ไปใส่ไปใส่ไป โอ้โห นี่ เดี๋ยวไก่มะระ ก็มีอะไรมาให้น้ำส้ม ไก่มะระหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีเลือด ก้อนๆเลือดไก่ ก้อนๆเลือดไก่ ก็จะประมาณนี้ มีน่องไก่ไหมหนึ่งน่อง ดูจากหน้าตาแล้ว เปิดแฟลชแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำส้มลงไป ใส่น้ำส้มลงไป ใส่น้ำส้มเลยว้าย <laughs> น้ำกระจายเลยค่ะใส่น้ำส้มน้ำกระจายเลย ใส่น้ำส้มซะน้ำกระจายเลยยิงวาด เดี๋ยวเราจะมาใส่ น้ำพริกน้ำปลา มีน้ำตาลไหมด้วยใส่ไหมน้ำตาล มีไม่ให้ก็ใส่สักหน่อยนะเดี๋ยวจะเสียใจ ใส่น้ำตาลไม่ได้เอาแค่นี้พอ <laughs> น้ำตาลยังเหลือนะเหลือเยอะด้วย แล้วก็มีพริกป่น นี่ แค่นี้ก็จวดๆแล้วโอ้โหสีสันน่าทานมากค่ะ แล้วนี่คืออะไรผัก เอามาละใส่ไป นี่ ก็ให้มานะมาทานด้วยกันจ้านี่ผัก อยู่ในนี้แหละ ผักอยู่ในนี้เลยนี่ เดี๋ยวจะแอมข้างนอกนะ เป็นเครื่องเคียงนะคะ มาทานด้วยกันจ้า <laughs> อร่อยมากๆสีสัน เจียวมะระ เจียวมะระกับน่องไก่หนึ่งน่อง แต่ว่าทาเลือดให้ดูหนึ่งอันก่อน ทาเลือดให้ดูหนึ่งอันก่อน อร่อยมากๆว้าว ช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน นี่มะระอยู่ในนี้ ว้าวอาหารเลิศรสของเรา เตี๋ยวมะระ เตี๋ยวมะระไก่นะไก่มะระมะระไก่ มาทานด้วยกันจ้าจวดๆเลยจ้า จวดๆเลยโอ้โหเลิศรสปัตตภีเลย เลิศรสปัตตภีเลย